สวัสดีครับวันนี้เรามาสวัสดีกันอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับอำเภอกระนวนนะครับ ตำบลบ้านฝางครับ บ้านยังก่อนครับ หนองแวงคู บ้านหนองแวงแวงคูนะครับตำบลบ้านฝาง อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับ มันเป็น L ห้าสิบนะครับ นี่ครับรถเป็น มันนี่เอามาสามคันนะครับ L ห้าศูนย์นะครับ ครับกำลังขนของกันลงนะครับ มื้อนี้มาครบทีมนะครับ มาเป็นทีมนะครับ นี่ครับ ใส่เสื้อรอๆเลยนะครับ เนี่ยมาสามคันนะครับเดี๋ยวจะไปอุดรนะครับกุมภวาปีแล้วก็ สุวรรณคูหา ไอ้หนองบัวลำพูนะครับสามคันนะครับ สามคันสามจังหวัดนะครับมื้อนี้ ครับแล้วถ้าติดตามชมผลงานนะครับ อีกไม่โดนนะครับ รอชมกันได้เลยนะครับ ครับหลังจากที่เขาติดตั้งเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ก็ออกมา รอสวยงามคือเก่านะครับ เออ เดี๋ยวสิยกให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนี่ย เอาลองยกเบิ่งดู นี่นะครับ อ้วนนะครับ สูงนะครับ ยกง่ายยกนิ่มนะครับ กระบอกใหญ่ๆไปเลยนะครับ เนี่ยเขาใส่เป็นกระบอกฟอร์ดนะครับ บอกฟอร์ดใหญ่ๆครับ เวลายกมันสิยกนิ่มนะครับ ยก หนักได้นะครับ นี่มันมันสิบ่สั่นมันสิบ่กระตุกนะครับบ่เร็วคือกระบอกน้อยนะครับ ครับ มันจะขึ้นนิ่มๆค่อยๆขึ้นไปแบบนี้ตามแฮงเขาเหยียบนะครับ ตามแฮงเขาโยกนะครับ นี่ครับ ยกสูงนะครับ เขาสามารถยืดข้อออกไปอีกได้ครับ อยากได้สูงกว่านี้เขายืดเข้าไปอีกออกไปอีกนะครับ แต่ว่าถ้ารถเขาต่ำเขายกสูงหลายเขาก็ เลื่อนเข้ามาอีกก็ได้ครับ เพื่อความแข็งแรงในการยกนะครับ เวลาเขายกนะครับ มันจะได้แข็งแรงขึ้นอีกนะครับ นี่ครับ ไอ้ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ต่อมา ทางเบอร์นี้นะครับเดี๋ยวเบิ่งผลงานเขาก่อนก็ได้นะครับ นี่ครับ นี่ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง control ครับทางนี้ เป็น control นะครับ อยู่พอดีมือนะครับ control ตัวดึง ปล่อยนะครับ ดึงง่ายนะครับ นี่นะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ หรือโทรสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรตามนี้นะครับ หรือเข้าไปชมผลงานได้ในช่อง YouTube นี่นะครับ นี่ครับ เสร็จจากนี้เราจะเดินทางกันต่อไปต่อที่กุมภวาปีนะครับ จังหวัดอุดรนะครับ เป็นยันมานะครับ คันต่อไปนะครับ นี่ก็หนองบัวลำภูกันต่อเลยนะครับ สามคันนะครับมื้อนี้ เดินสายยาวๆกันเลยนะครับ ครับถ้าติดตามกันนะครับ สวยงามกระทัดรัดนะครับ